เทพคำนวณเลข VIP งวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 5 8 7 เลขชุด 3 ตัว 2 3 5 0 5 8 1 8 9 2 7 8 3 7 2 เลขชุด 2 ตัว 51 53 59 52 81 83 89 82 71 73 79 72 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขชุด 2 ตัว 24 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 42 รวยสักทีงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 5 4 เลขชุด 2 ตัว 51 54 56 57 41 46 47 48 ชุด 3 ตัว 4 5 7 7 4 8 8 5 4 5 4 1 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 4 เข้าหลัก 10 ล่าง 9 เข้าหลัก 10 บน หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 0 4 เลขชุด 3 ตัว 704 726 เลขชุด 2 ตัว 02 04 06 07 08 24 05 26 86 69 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 42 เข้า 2 ตัวล่าง